Oh สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ยามเย็นเดนมาค่ะตอนนี้ป้าอ้นก็มาตกปูค่ะมหาปูไปตำกับลูกพรำที่ป้าอ้นเก็บมานะคะตอนนี้ก็ประมาณ6กโมงเย็นค่ะน้ำทะเลเย็นมากค่ะป้าอ้นก็ไม่แน่ใจนะคะว่าวันนี้จะได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันนะคะว่าป้าอ้นจะตกปูได้ไหมคะวันนี้ <laughs> เหยื่อตกปลาวันนี้ก็จะเป็นปลาแฮริงค่ะ,ะอ้นซื้อแบบแช่แข็งมานะคะแล้วก็เนี่ยค่ะเอามาให้มันละลายแล้วก็เอามาตกค่ะอุปกรณ์ก็คือน,นี่ค่ะ <laughs> คือของเด็กเล่นของหลานค่ะแล้วก็นี่ค่ะเน็ตเอาไว้ช้อนนะคะเรามาลุ้นดีกว่าค่ะว่ามันจะได้ไหมคะนี่ป้าอ้นหยอดลงไปแล้วนะ วิธีตกปูของป้าอ้นกับลุงเทียนะคะนี่ค่ะจะหนีปลานะคะแล้วก็หย่อนปลาลงไปค่ะแล้วก็รอค่ะรอรอให้ปูมันมากินเหยื่อนะคะวันนี้ได้ของเล่นหลานมาเล่นก็ช่วยตากับยายทำงานนะจ้าหลานรัก <c oughs> ค่ะแล้วเราก็รอรอให้ปูมันมากินเหยื่อนะคะพอปูมันมากินเหยื่อแล้วก็นี่ค่ะเอาเนตเอาตะข่ายช้อนมันขึ้นมาค่ะ ตอนนี้ป้าอ้นก็ตกได้แล้วนะคะสี่ตัวค่ะป้าอ้นไม่ได้ถ่ายตอนที่ช้อนปูขึ้นมาค่ะเพราะว่าไม่มีมือถือโทรศัพท์นะคะเพราะว่ามือหนึ่งถือเน็ตมือหนึ่งถือปลานะคะลุงเพิ่งมามื่ตอตะกี้ตะกี้เองค่ะ,โ,ะโอ้ป้าอ้นมองเห็นตัวปลาค่ะลุงกะเยาะหย่อนหย,ย่อนเหยื่อลงไปว่าปูมันจะกินไหมปูมันไม่กินน่ะมันหนีสงสัยมันตกใจอะค่ะ เจ้าไม่กินเหยื่อข้างั้นรเงินข้าก็ช้อนเจ้าขึ้นมาน,นี่เลยมาเป็นของค่าซาดีๆนี่คือปูที่ได้วันนี้นะคะได้ไม่เยอะค่ะเพราะว่าพระอนตั้งใจจะเอามาแค่พอดองกินเออกินสองสามรอบนะคะค่ะเดี๋ยววันอีกอย่างมันตัวมันยังไม่ใหญ่ด้วยค่ะได้อันใหญ่มาไม่กี่ตัวเองนะคะเนี่ยสีตัวนอกนั้นก็ตัว เนี่ยถ้าคนชอบกินรุ่นนี้ก็ว่าอร่อยนะคะนี่เดี๋ยวป้าอ้นก็จะเอาไปล้างทำความสะอาดนะคะแล้วก็จะดองเกลือค่ะดองเกลือป้าอ้นงกค่ะคือน้ำปลาแพงค่ะป้าอ้นดองเกลือดีกว่านะคะเดี๋ยวจะดองเกลือไว้คืนหนึ่งแล้วก็ป้าอ้นจะเอามาตำกับลูกพลัมที่ป้าอ้นเก็บมานะคะและแล้วปูก็ดองเสร็จแล้วค่ะสรุปแล้วป้าอ้นได้รุ่นเล็กนะคะเพราะว่าไอ้ตัวใหญ่มันยังไม่เค็มอะคะ่ะสุปแล้วก็ได้รุ่นเล็กเนี่ยคะ่ะมาตำ ปลาอ้นดองแล้วนะคะแล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้แล้วนะคะคือหนึ่งแล้วก็นี่ค่ะลูกพลัมป่าที่ปลาอ้นเก็บมานะคะปลาอ,อ้นฝันเอาเม็ดมันออกคขาเพราะว่าปลาอน้นแก่แล้วฟันไม่ดีไม่ชอบกินโดนเม็ดนะคะค่ะว่าแล้วเราก็อย่ารอช้าค่ะรีบไปทำกันเลยค่ะ นี่ค่ะพอตําออกมาแล้วหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้จ้าโหปูรอบนี้อย่างมันเลยนะคะตัวเล็กๆน้อยๆแต่ว่าสุดยอดของความมันเลยค่ะโหว่าแล้วเราอย่ารอช้าเรามากินกันเลยจ้านี่ค่ะหน้าตาอย่างน่าแซบค่ะนี่ นี่คือเหตุผลที่ป้าอ้นไม่สามเม็ดนะคะเพราะป่าแค่เคียเค้ยวๆดูดๆแล้วก็กลืนค่ะป้าอ้นกลัวเสียวฟันอืมอร่อยมากค่ะปูอย่างมันอร่อยมากค่ะ ปูน้นยๆพูดถึงกินปูนะให้กินกับมือแซบกว่าเนะคะ่ะอืมอืมอืมเบิ้งเบิง,บง,บง ទាំងហ្នឹងម៉ូដែលແມអអបងប្អូនមកហូបចំប៉អូនណាฮะអឺនេះយ៉ាងហ្នឹងគិតដោះស្រកស្រែយើងណាបានបុកកន្ទូតណាបុកកន្ទូតទៅប្រៃហឹមទាំងអញណាអឺអឺហឹម Hmm. ปอ้นขอ Saint ar, ขอบคุณทุกคนสําหรับวันนี้นะคะขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าที่แวะเวียนมาเยี่ยมเยียนหาป้าอ้นนะคะขอบคุณสําหรับกําลังใจที่ทุกคนมีให้กับป้าอ้นด้วยมานะคะเพื่อนใหม่ใหม่สดๆจริงๆไดที่เพิ่งแวะเข้ามานะคะถ้าชื่นชอบวิดีโอของป้าอ้นยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมกดติดตามให้ป้าอ้นด้วยนะคะเป็นกําลังใจให้ป้าอ้นด้วยค่ะอืมลิ้นผันกันค่ะ วันนี้ปอ้นขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ